ภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยครับโดยที่บนยอดดอยอินทนนท์วันนี้ก็อากาศเย็นสบาย
ค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 11 องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับท้องฟ้าบนดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นี่ต้องบอกว่าสวยทุกวันนะครับไม่ว่าจะสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ต่างรอคอยที่จะมาเยี่ยมชมแล้วก็อากาศก็เย็นลงเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ไปดูความสวยงามของดอยอินทนนท์วันนี้กันนะครับโดยท้องฟ้าบนดอยอินทนนท์ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับยังคงเปิดแล้วก็เกิดทะเลหมอกที่สวยงามไม่ซ้ำแบบในแต่ละวัน ซึ่งวันนี้อุณหภูมิบนยอดดอยอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสในช่วงเช้าส่วนที่ทำการอุทยานอยู่ที่ 16 องศาเซลเซียสแต่ทางอุทยานยังไม่เปิดให้เข้าชมนะครับซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมความพร้อมและจะเปิดให้เข้าชม 10 พฤศจิกายนนี้แต่ว่าเป็นแบบมีเงื่อนไขและจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวต้องมีการจองเข้ามาก่อนซึ่งต้องเข้มงวดกับนักท่องเที่ยวจากสถานการณ์โควิดเพื่อเป็นความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเองที่จะเข้ามาในพื้นที่ สำหรับจังหวัดเชียงใหม่ก็จะเปิดเมืองเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวตามโครงการชาร์มิ่งเชียงใหม่หากรับวัคซีนมาแล้ว2เข็มก็ไม่ต้องมีการกักตัวสามารถเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆได้ตามปกติครับ
ค่ะ สวยมาก อันนี้คือภาพจริงไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรแต่อย่างใด
ใช่ครับแล้วก็เป็นภาพที่อัปเดตตอนเช้านี้ด้วยนะครับเป็นของวันนี้เลยครับ
โอ้โหสวยงามจริงๆนะคะ น่าจะมีโอกาสได้ไปชมกันสักครั้ง อีกสักนิดนึงค่ะ คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เป็นบรรยากาศในตัวเมืองเชียงใหม่ ก็บอกว่ามีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดเนี่ยทยอยเข้ามาเที่ยวกันแล้วนะคะ จุดหนึ่งที่หลายๆคนต้องมาก็คือจุดนี้เขาบอกว่าจะมาถ่ายภาพกับนกพิราบ ที่บริเวณประตูเมืองหรือว่าข่วงประตูท่าแพค่ะ นอกจากจะมีการตกแต่งโคมล้านนายักษ์ความสูง 4 เมตร มีการประดับด้วยโคมล้านนาสีเหลืองกว่า 2,000 ดวง รับเทศกาลลอยกระทงก็ยังมีเนี่ยนะคะ นกพิราบ ให้ได้ถ่ายรูปสวยๆอีกนะคะ มาจุดนี้จุดเดียวเนี่ยได้ภาพสวยๆกลับไปเยอะเลยค่ะ